ครับผมอายุธคาครับผมวันนี้มานำเสนอรถยนต์หนึ่งคันนะครับผมเป็น ฮอนด้า ซิตี้ Type Z เกียร์ธรรมดาไม่เคยติดแก๊สโฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับผม รถเจ้าของเดิม เป็นข้าราชการทำงานอบจ.อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมคันนี้ขับขี่ทางไกลมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ระยะทางมากกว่าห้าร้อยกิโลเมตรมากรุงเทพพุทธมณฑลสายสองนะครับไม่มีปัญหาความร้อนนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่เคยติดแก๊สไมล์แท้วิ่งแค่แสนแปดด้วยนะครับผมสภาพ บาง ทั้งคันนะครับผมสีสันสวยงามนะครับนี่นะฮะ ขับขี่ทางไกลสบายไร้ปัญหานะครับช่วงล่างนิ่งเงียบแอร์เย็นระบบไฟฟ้าทั้งคันสี่บานใช้งานได้ครบปรับข้างไฟฟ้ารถเป็นบอดี้สุดท้ายก่อนเป็นโฉมเป็นแมลงสาบด้วยนะครับผมนี่นะฮะ Type Z นะครับผมสีสันโดยรวมสวยงามนะครับผมขับขี่ทางไกลสบายใครหาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังนะครับผมเอาไปกันแดดกันฝนนะครับส่งนักเรียนไปโรงเรียนนะครับผมไปหาหมอไปจ่ายตลาดได้สบายเลยนะครับภายในสวยใสสะอาดเลยนะครับนี่นะครับไม่มีฉีกขาดแตกหักแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะสวยงามครับผม ภาษีหกสี่นะครับผม ช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีหมดนะครับเพลาเพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับผมนี่นะฮะไม่เคยติดแก๊สนะครับผมสภาพอย่างนี้หายากนะครับผมไมล์แท้นะครับแค่หนึ่งแสนแปดหมื่นกว่ากิโลนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะเครื่องนิ่งเงียบนะครับผม ล้อแม็กเลนโซ่แท้นะครับพร้อมยางดอกหนาๆนะครับผมใช้งานกันยาวๆ นี่นะครับเครื่องนิ่งเงียบนะครับผมแห้ง ลิ้นแทบเลียได้นะครับบอดี้สวยไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่อย่างใดนะครับผมอายุคาการันตีนะครับผม นี่นะฮะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลไฟไม่ไหม้นะครับผม ขับขี่ทางไกลสบายนะครับผมใครหารถใช้งานอยู่แบบนี้นะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน หาใช้งานอยู่นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้อนะครับผมเอาไปพาคนแก่ไปหาหมอพาตัวเองไปหาหมอนะครับผมชั่วโมงนี้นะครับรถสาธารณะก็ไม่วิ่งนะครับผม มีเหตุจำเป็นอะไรต้องเดินทางข้ามจังหวัดนะครับถ้าท่านไม่มีรถอยู่จะลำบากนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝนไป เข้าด่านตรวจก็มีปัญหานะครับผมรถส่วนตัวสบายที่สุดนะครับผม นี่นะฮะรถมือสองไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับผม ใครหาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นิ่งๆเย็นๆฉ่ำๆอย่างนี้นะครับผมสบายๆนะครับขับขี่ทางไกลสบายนั่งทีได้หลายคนนะครับผม ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ